เป็นไงบ้างครับบังนัดแรกประเดิมเลข2
ก็ผมมั่นใจนะครับว่าทุกคนที่เข้ามาสัมผัสเกมเข้ามาดูเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นปัตตานี FC หรือว่ายะลายูไนเต็ดนะครับทุกคนสนุกกับเกมฟุตบอลในวันนี้นะครับแล้วก็ผลการแข่งขันมันเป็นเป้าหมายของเรานะครับเพราะว่าหนึ่งด้วยโครงสร้างตัวผู้เล่นด้วยสภาพสนามนะครับเรามาเก็บ1แต้มได้ก็ถือว่าเป็น1แต้มที่มีค่าสำหรับเราครับ
เป้าหมายเสมอเกมนี้ยังมีเส้นทางยังไงครับ
แน่นอนครับหนึ่งในรูปของเกมนะครับเราพลาดท่าเสียประตูในช่วงท้ายเกมนะครับแต่เราสามารถตีเสมอกลับมาได้ตรงนี้คือเป้าหมายที่เราวางไว้ว่าเราต้องการมาเพื่อเอาแต้มออกไปจะ1แต้มหรือ3แต้มนั่นคือเรื่องของจังหวะฟุตบอลแต่1แต้มในวันนี้มันทำให้บรรยากาศในทีมแล้วก็ความมั่นใจนะครับเรามีต่อไปครับ
อยากขอบคุณอะไรแฟนบอลไหมครับผม
ก็ขอบคุณแฟนบอลปัตตานี FC ทุกคนแล้วก็รวมถึงยะลายูไนเต็ดครับที่เราได้สัมผัสกับเกมที่มันค่อนข้างเต็มอรรถรสกับรสชาติของฟุตบอลครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ